ทำงานของเราสามารถสะท้อนสไตล์การตอบคำถามสัมภาษณ์งานของเราได้นะ แบบที่หนึ่งคือโต๊ะรกเอกสารกองเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็จะมีสไตล์การตอบคำถามที่แบบเล่ายาวนะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะแบบไม่เข้าใจ ข้อดีก็คือฟังแล้วดูดีมีประสบการณ์มีข้อมูล แต่ก็จะต้องระวัง เพราะบางทีเนี่ยพูดเยอะเกินไปอาจจะไม่เข้าประเด็น อ่ะต่อมาแบบที่ 2 อันนี้ก็คือเรียบสไตล์มินิมอลมีใจ คนแบบนี้เนี่ยจะมีสไตล์การตอบที่กระชับสั้นตรงประเด็น ข้อดีก็คือไม่วกวนนะคะ แล้วก็เข้าเรื่องเลย แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะบางทีการที่เราตอบสั้นเกินไปไม่ได้อธิบายรายละเอียดเนี่ย มันอาจจะทำให้ HR เนี่ยเขามองไม่เห็นภาพ ต่อมาแบบที่ 3 อันนี้เป็นสไตล์แบบมี Post-it เยอะๆนะคะ ดูเป็นคนแบบ organize สไตล์การตอบคำถามก็คือเป็นคนที่ตอบคำถามแบบมีระบบมีโครงสร้าง ข้อดีก็คือว่ามันจะดูมีระบบฟังแล้วเข้าใจง่ายนะคะ แต่ต้องระวังเหมือนกันบางครั้งการที่มันเป็นระบบมากเกินไปเนี่ยอาจจะดูเหมือนแบบท่องจำมา มันดูไม่เป็นธรรมชาติ อ่ะและสุดท้ายเลย อันนี้ก็คือโต๊ะที่แบบมีของกระจุกกระจิกนะคะ figure ก็คือแบบเป็นคนชอบตกแต่งโต๊ะอ่ะชัดเจนเลยสไตล์การตอบก็จะเป็นพวกชอบเล่าเรื่องนะมี storytelling ข้อดีก็คือน่าสนใจดึงดูดผู้ฟังได้ดีเลยแหละ แต่ก็จะต้องระวังนะคะ บางทีเล่าไปเนี่ยอย่าหลงประเด็น เพราะบางทีอาจจะลืมแล้วก็หาทางกลับมาไม่ได้ เป็นยังไงบ้าง ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ใครเป็นแบบไหนนะโต๊ะทำงานของตัวเองนะคะ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะ